สันดานคนที่ขับรถนอนก่อนพรุ่งนี้ว่ากัน มึงใช้ความเร็วได้สูงแค่ไหน ปัญญาอ่อน มันจะทรงมันจะแซงมันจะออกมันจะอะไรยอมมันเบรก แล้วค่อยขับรถไปด่าพ่อมันข้างหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ น้องๆส่วนมากบอกให้ผม ทำรีวิวนะครับก็คือผมมีวิธีการตัดสินใจยังไงบนท้องถนนออกตัวก่อนนะครับส่วนตัวผมผมก็ไม่ใช่คนที่ขับรถดีอะไรนะครับแต่ พอดีผม เริ่มใช้ชีวิตบนท้องถนนน่ะผมเริ่มมาจากการขับรถยนต์นะครับไม่ใช่ขับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นคนที่พอจะรู้ว่าสันดานคนที่ขับรถยนต์บนท้องถนนน่ะ เขาคิดอะไรอยู่ณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยนะครับ คือผมขับรถยนต์มาตั้งแต่ช่วงมหาลัยครับตอนนี้ก็ทำงานมาได้สักพักแล้วอะ ก็คือขับรถยนต์มาตลอดไม่เคยได้ขับมอเตอร์ไซค์เลยก็เพิ่งจะได้ขับมอเตอร์ไซค์ได้ไม่นานเนี่ยครับ ผมก็เลยจะรู้พฤติกรรมของคนที่ขับรถยนต์บนท้องถนนน่ะลักษณะความคิดของเขานะ ณช่วงเวลาที่เขาเจอเหตุการณ์น่ะผมจะพอเดาได้ว่าเขาอะคิดที่จะทำอะไรผมก็จะประมาณการว่าเนี่ยเอ้ย เขาจะทำอะไรผมก็จะต้องชะลอเบรกก่อนแล้ว ผมก็ไม่ใช่คนที่ขับรถดีอะไรคนที่ขับรถดีกว่าผมมีเยอะแยะครับพอดีช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆนะครับปลายปีก็เลยไม่ค่อยได้ทำ คลิปอะไรเท่าไหร่แต่ผมก็จดไว้หมดนะ ไอเรื่องที่ผมถามเพื่อนๆถามน้องๆว่า อยากจะให้ผมทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จดไว้ทุกข้อเลยนะ แล้วผมก็จะพยายามหยิบขึ้นมา รีวิวให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาทำคลิปให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อย่างที่เช่นเคยครับคืออยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผมรีวิวเรื่องอะไรก็ แนะนำมาครับ ผมจดไว้ ทุกคอมเมนต์ที่คุณคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แต่ตอบไม่ตอบนั้นอันนี้คือบางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะ แต่ผมก็จะพยายามตอบไปทุกคอมเมนต์นะครับโอเคครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง BigBikeOnTheTown นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราออกไปขับรถเจอสถานการณ์จริงกันพร้อมอธิบาย โอเคครับ นอนก่อนพรุ่งนี้ว่ากัน มาเช้าแล้ว เรามาดู ภาคปฏิบัติกัน แล้วผมขับรถผมก็จะคิดไว้เสมอ ว่า ถ้าข้างหน้ามีรถเนี้ย ผมก็ จะคิดไว้เสมอว่าเขาจะต้องแบบ หักออกมาโดยที่เขาไม่ได้เปิดไฟหรือว่า ทำพฤติกรรมอะไรแปลกๆเนี้ย ผมก็จะเบาเครื่อง คือไม่เปิดคันเร่งอะครับ แล้วก็จะพร้อมคือความเร็วที่ใช้อ่ะ จะพร้อมเบรกเสมอ นี่ครับ เห็นไหมเขาก็ขับเขาก็ให้สัญญาณไฟกันปกติมันก็ทำได้มันไม่ใช่มันทำไม่ได้ เนี่ยคุณจะออกก็ต้องมองเวลาออกเนี่ยก็ต้องมอง เห็นไหมลุงช้าผมก็ต้องแบบคือเราไม่ สำคัญเลยคือเราไม่ควรเปิดคันเร่งค้างคือเราไม่ควรเปิดคันเร่งค้างมือครับ คือเราควรถ้าขับในเมืองเราควรจะเปิดปล่อยๆครับเนี่ยพอมาถึงลายรถปุ๊บเราก็ปล่อยคันเร่งผ่อนให้รถมันไหลไป เราไม่ควรจะกดคันเร่งค้างครับ ถ้ามีช่องเราค่อยแทรกนะ เนี่ยพอถึงท้ายรถปุ๊บคุณก็ผ่อน แล้วก็เท้าหลังก็เลียเบรกเอาไว้ มือก็พร้อมจะเบรกเห็นมือครับเนี่ยนิ้วสองนิ้วพร้อมที่จะเบรก เวลาเบรกควรใช้2นิ้วนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ นิ้วเดียวมันไม่มีกำลังในการที่จะ ไล่เบรก คือนิ้วเดียวมันไม่มีความละเอียดที่จะไล่เบรกนะครับควรจะใช้2นิ้วขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้ามาเร็วๆควรจะใช้4นิ้วอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าชะลอชะลอ คือคอยแตะหรือเลียไว้อะควรใช้2นิ้ว นะครับ คือแล้วผมก็ผ่อนคือเราไม่ควรจะ ค้างคันเร่งไว้นานนะครับคือเราจะเร่งเร่งแล้วก็ผ่อนเร่งแล้วก็ผ่อนตลอดเวลานะครับ คือเร่งในช่วงที่ รถ โล่งแล้วพอแล้วเราก็ผ่อนในจังหวะที่ เราถึงท้ายของรถยนต์นะครับ ผมก็จะเร่งแซงขึ้นไป เนี่ยพอถึงตรงช่วงโค้งเนี้ยเราก็ต้องเบาเนี่ยเห็นป่ะผม มือผมว่าจะเบาโดยอัตโนมัติ คือเราต้องปิดคันเร่งโดยอัตโนมัติเพราะว่าช่วงโค้ง มันก็อาจจะมีรถที่มันเนี่ย มันออกมาจากซอยนะครับเนี่ยเมื่อกี้เขาก็พยายามที่จะออกมา รถเก๋งคันสีขาวเมื่อกี้เห็นไหมคือผมก็ไม่ได้เร่งเพราะงั้นผมถึงเบรกทัน ผมถึงชะลอทัน คือถ้าคุณอยู่ใกล้รถยนต์น่ะ ยิ่งคุณอยู่ใกล้เขามากแค่ไหนอ่ะ คุณก็ต้อง คิดไว้เสมอว่าเขาจะทำอะไรแปลกๆเราต้องพร้อมที่จะเบรกเสมอ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเร่งให้พ้นเลยคือคุณดูปุ๊บใช่ไหมคุณดูว่าโอเค เขาอยู่เลนนี้แหละ เขาไม่ออกมาแน่นอน คุณก็กดคันเร่งขึ้นไปให้พ้นเลยครับ คือกดคันเร่งขึ้นไปให้พ้นเลย ไม่ต้องมาแบบแซงแบบยึกยึกยักยักอ่ะการแซงแบบยึกยึกยักมันทำให้เราอยู่นะจุดที่อันตรายนานนะครับ คือถ้าคุณคิดว่าโอเคเขาไม่ออกมาแล้ว คุณเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแล้วก็กดแซงขึ้นไปให้พ้นเลย ถ้าข้างหน้าว่างอ่ะคุณกดแซงขึ้นไปให้พ้น อย่าไปขับยึกยึกยักยึกยักคาอยู่ช่วงด้านหลังของตัวรถนะครับเพราะว่าอะไร เนี่ยเห็นไหมอยู่ดีมันก็จะเบนมันก็เบน ผมเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดคันเร่งนะพอผมอยู่ข้างรถปุ๊บผมชะลอ เพราะงั้นมันจะทำที่อะไรแปลกๆกับรถข้างหน้า คือคุณก็ต้องพร้อม ที่จะเบรกพร้อมที่จะชะลอ แล้วหันไปมองหน้าแม่ง เมื่อกี้พูดค้างไว้ตรงไหนอ๋อ ก็คือเมื่อกี้ผมพูดค้างไว้ตรงที่ว่าคือคุณแบบไม่ควรจะไปอยู่แถวแถวช่วงด้านข้างเยื้องมาทางด้านท้ายของตัวรถยนต์น่ะ นานนะครับเพราะว่าจุดตรงนั้นมันจะเป็นจุดที่อับสายตาของกระจกข้างของรถยนต์นะครับ ถ้าคุณจะแซงคุณควรจะแซงกดปื๊ดเดียวแล้วแซงไปเลย อย่าไปยึกยึกยักยักอยู่แถวแถวช่วงด้านข้างรถนะครับเพราะมันเป็นมุมอับสายตานะครับของกระจกข้าง แล้วก็เวลาจะเปลี่ยนเลนเวลาจะแบบออกอะไรแบบนี้ครับก็ต้อง มองกระจกข้างถ้ารถคุณไม่มีกระจกข้างดึงออกไปแล้วกลัวมันไม่เท่คุณก็ต้องหันมองนะครับ แต่การหันมองคุณก็ มือคุณอ่ะก็อย่าไปกดคันเร่งค้างไว้จังหวะที่หันมองนะครับ เพราะว่าคุณหันปุ๊บคุณไม่เห็นข้างหน้าถูกไหม การหันไปมองอ่ะ กับการดูกระจกข้างอ่ะ การหันไปมองมาใช้เวลานานกว่าอยู่แล้วเพราะงั้นถ้าคุณจะหันไปมองมือคุณต้องกดปล่อย ต้องมือคุณต้องผ่อนคันเร่งแล้วก็ดูข้างหน้าให้ชัดก่อนว่าข้างหน้ามันว่างหรือเปล่านะ ไม่หันไปมองหันกลับมาปุ๊บข้างหน้าชนเนี้ยมันก็ เจอกันบ่อยๆถูกไหม แล้วก็การขับรถก็คือ แล้วก็เรื่องสายตาก็คือคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ไม่ว่าคุณจะพูดอย่างผมอยู่เนี้ยบ่นอย่างผมอยู่หรือว่า จะทำหาอะไรก็แล้วแต่ คือคุณควรจะมองไปข้างหน้า ดูทางข้างหน้า อย่าละสายตามองนู่นมองนี่ชมนกชมไม้หาอะไร ถ้าคุณขับต่างจังหวัดโอเคอาจจะได้เพราะว่าถนนมันโล่งข้างหน้ามันโล่ง แต่มันก็อันตรายอะครับ ยิ่งถ้าในเมืองอะคุณละสายตาแป๊บเดียวไอ้เหี้ยพวกแม่งอยู่ดีแม่งก็เบรก นี่ครับเห็นไหมครับจังหวะที่ผมแซงผมจะแซงปื๊ดเดียวผมแซงเลย ผมจะไม่ไปออคาอยู่ช่วงด้านข้างของตัวรถ คือผมเวลาผมขับอ่ะผมจะมีอยู่แค่2ตำแหน่งที่ผมอยู่ก็คือช่วงด้านท้ายของตัวรถเพื่อที่จะรอดูความแน่นอนว่ารถมันจะว่ามึงจะเอายังไง แล้วพอมันแน่นอนปุ๊บผมก็จะเส้นปื้ดเลยผมจะไม่ไปอยู่อแถวๆด้านข้างของตัวรถนะครับ เนี่ยอย่างนี้ผมดูเอาโอเคมันตรงเลยปุ๊บผมก็แซงไปเลย เนี่ยอย่าเห็นรถเก๋งแบบขับแปลกๆเงี้ยแต่เมื่อกี้ขับแปลกๆดู ผมก็จะ เริ่มปิดคันเร่งแล้วก็ จะมองดูว่ามันมึงจะทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมสังเกตคือผมอ่ะจะไม่ไปออยู่ด้านข้างของตัวรถ ผมจะรอดูว่ามึงจะเอายังไง ว่ามึงจะเลนไหนแล้วผมก็จะกดแซงไปเลย อ้าวทำอะไรกัน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวจะเบี่ยงก็เปิดไฟนะครับเนี่ยผมจะเบี่ยงเข้าเลนนี้ก็เปิดไฟ พยายามขับห่าง รถยนต์ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ถ้ามีช่องให้เราสามารถขับห่างรถยนต์ได้คุณควรจะขับห่างนะ แล้วก็ช่วงมุดเนี่ยครับคุณก็ ถ้ามุดได้คุณก็มุดไปถ้ามุดไม่ได้คุณก็ไม่ต้องไปดันทุรังที่จะมุด ไปเกี่ยวกระจกเขาไปเกี่ยวรถเขา มีเรื่องกันเปล่าๆแล้วเราขับรถอ่ะเราควรจะดูไฟรถยนต์ไฟเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นหลักเลยนะบางคนผมเห็นมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ค่อยมองไฟรถยนต์อ่ะบางทีรถยนต์ผมว่าเขาก็บางคนเขาก็เปิดไฟกันนะเวลาเขาจะเปลี่ยนเขาจะอะไรเปลี่ยนเลนเวลาเขาจะเปลี่ยนเลนหรือว่าเขาจะ เบี่ยง หรือจะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาเปิดไฟแต่ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยสนใจครับ มึงเปิดก็เปิดไฟกูก็จะแซงทางนั้นแหละคือถ้ามุดเขาเปิดไฟแซงเลี้ยวซ้ายเนี่ยหรือว่าเบี่ยงซ้ายคุณก็ไปแซงขวาถึงจะเป็นห่าอะไร ก็คือเขาให้สัญญาแล้วแต่คุณแบบ คุณยังจะแซงทางด้านนั้นน่ะคือมัน ผมว่าปัญญาอ่อนน่ะ ทั้งๆที่มอเตอร์ไซค์อ่ะมันคล่องตัวคุณเบี่ยงไปแซงทางด้านขวาก็ได้ ถูกป่ะ ก็ดูไฟกันหน่อย อย่างเงี้ยช่องเนี้ยไปไม่พ้นผมก็ไม่ไป มาพอมันโล่งปุ๊บผมก็กดไป คือต้องดูว่าเขา รถยนต์น่ะเขาเห็นเราไหม เวลาเราขับมาเนี่ย ถ้าเขาเห็นน่ะพฤติกรรมในการขับรถอ่ะมันจะเปลี่ยนไปคือเขาอาจจะเบนรถให้เราหรือว่าเขาอาจจะขับรถตรงขึ้นอะไรแบบเนี้ย เราก็ไปได้ แล้วก็รถป้ายแดงคุณว่าถ้าเจอรถป้ายแดงคุณก็ควรจะขับระวัง เขามากๆ ถ้าไม่ชัวร์จริงคุณก็ไม่ควรแซง ถ้าแซงก็คือแซงไปเลยอย่างนี้ครับ แล้วดูมันขับดิมันตรงเลนที่ไหนมันขับอ่ะ แล้วก็ข้อที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับขับเร็วอ่ะมันอันตรายอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ขับช้าผมว่ามันก็อันตราย การขับที่ปลอดภัยที่สุดคือใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมนะครับจะปลอดภัยที่สุด อย่างแบบทางโล่งๆเงี้ยแล้วคุณขับ ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์อะทางโล่งๆคุณขับแบบ พวกเขายืนพื้นกัน120อย่างเงี้ยคุณไปขับ80 70เงี้ยแล้วไปแช่ขวาอยู่หรือไปแช่ซ้ายเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนรถคันอื่นชนสอยตูดได้ คุณต้องดูสภาพแวดล้อมด้วย กลับกันนะแบบรถติดๆเนี้ยเขาใช้ความเร็วเฉลี่ยกัน40 50 60คุณแม่งบิดมา120 130เงี้ยไอ้เหี้ยมันก็ชนเขาสิครับ โอ้ ดูข้างหน้าครับแบบมืดตึ๊บมาเลยมึงจะตกอีกแล้วเหรอวันนี้ฝน นี่มกรานะเว้ย มันตกอีกกูก็ล้างอีกมาดิ นี่เราอยู่บนสะพานยกระดับพระรามเก้านะครับ ซึ่งเขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันอันตรายเพราะว่ารถข้างบนสะพานมันใช้ความเร็วได้สูงมันอันตราย คุณก็ดูแล้วกัน มึงใช้ความเร็วได้สูงแค่ไหน ปัญญาอ่อน กลับมาพูดถึงเรื่องเราต่อสายตาคุณต้องมองไปข้างหน้าเท่านั้นเวลามองคุณต้องมองไกล อย่าไปมองใกล้ข้างหน้ารถนี้ไม่ได้มองไกล คือเขาบอกว่ามองไกลอ่ะคุณจะเห็นใกล้แต่ถ้าคุณมองเข้ามาที่ใกล้อ่ะคุณจะไม่เห็นไกล เพราะงั้นการขับรถอ่ะไม่ว่าจะรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์คุณต้องมองทางข้างหน้าไกลๆแล้ววิเคราะห์ทางข้างหน้าแล้วตัดสินใจว่าคุณจะไปทางไหน แค่ไหน เนี่ยอย่างเนี้ยมันออกมาอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่า มันจะต่อ มันจะเปลี่ยนเลนต่อมาอีกเลนหนึ่งหรือเปล่าคุณก็ต้องผ่อนไม่ใช่ปื๊ดไปเฮียแม่ง บางคัน มันเปลี่ยนเลนทีมันเปลี่ยนเลนสองเลนนะครับ แล้วไฟมันก็ไม่เปิด เพราะฉะนั้นคุณก็ คือคุณต้องคิดเสมออะ ว่ามันเอาแน่อะ เพราะงั้นคุณต้องเป็นฝ่ายยอมไม่ใช่เขาเป็นฝ่ายยอมเพราะเขาเป็นรถ เวลาชนกันขึ้นมา คือคุณต้องคิดเสมอว่าเวลาชนกันขึ้นมา คุณอย่าไปคิดว่าใครผิดใครถูกคุณคิดเสมอว่าเวลาชนขึ้นมาเรามอไซค์เราเจ็บ ใครผิดใครถูกนั่นมันอีกเรื่องหนึ่ง แต่ชนอะยังไงคุณเจ็บ เพราะงั้น ยอม มันจะทรงมันจะแซงมันจะออกมันจะอะไรยอมมันเบรก แล้วค่อยขับรถไปด่าพ่อมันข้างหน้าก็ยังทัน โอเคครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้ทุกคนขับรถปลอดภัยครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่คอยระวังมันก็จะ ช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในความปลอดภัยเราให้เราได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมันไม่มีใครคาดคิดหรอกครับบางทีมันคืออุบัติเหตุอ่ะมันไม่มีใครคาดคิดถูกไหม ขับรถปลอดภัยครับเพื่อนๆ เจอกัน